ไม่เป็นใช่ไหม
สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ ใช้เวลากับการดำดูน้ำดำดูปะการัง เจ๋งว่าไงเจ๋ง
เอ๊ะรอด้วย
เอาละครับต่อไปก็เป็น คิวที่จะลงสู่ทะเลเนี่ยคู่รักแห่งปี
ถืออันนี้ให้ก่อนได้ไหม
ได้ส่งให้
ไปแล้ว
พร้อมแล้วนะ
ถ้าชูกลัวชูอรัดระหว่างขาไปดิ
มันรับไม่ถึงอ่ะ
ถึง
โชว์มันไม่หลุดหรอกคนอื่นเขายังไม่หลุดเลยโชว์
ไม่ถึง
ถึงปรับเชือกให้มันไปเอาเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวแอร์ไปไกลแล้ว
ขอหน่อยสะกิดหน่อย
เอ๊ะรอด้วย
ฮะ
เฮียสะกิดหน่อย
แม่ เดี๋ยวใช้คำว่าสะกิดได้ไหมเดี๋ยวใช้คำว่าสะกิดขอใช้คำว่าถีบได้ไหม
โดดเลย
ไปเลยจับคนเลย ลงทางนู้นดีกว่า
โอ้ยท่ามากจริงเว้ย
ว่ายน้ำไม่เป็นนี่ตื่นเต้น
เราว่ายน้ำเป็นกันไปกันหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ยอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตกใจเขาบอกอย่าตกใจ อย่าตกใจดิ ไปหาไปปรับเชือกล้างหว่างขามันได้ไม่ลอยมันดันคอ
ชูขาถึงเปล่าวะ ชูขาถึงป่ะ ขาถึงป่ะ
ใจไปดูมีตัวใหญ่ๆกว่านี้เปล่าใจเอาไปล็อกหว่างขาได้เปล่า
ล็อกไงอะ
เสื้อมันได้ไม่ลอยขึ้นมาตรงนั้นไอ้นี่
ขาดเปล่ามันขาดหรือเปล่าหันหลังดิ
ผิดเหลี่ยม
หันหลังดิ
รัดผิดเหลี่ยมไง
เออไม่ได้ของใจต้องปรับข้างๆให้แน่นอย่างเดียว
ไม่ได้หรอก มันจะขึ้นยังไง
อะไร
อะไรมันทำไมต้องรัดบังขาด้วย
ไม่งั้นเสื้อมันจะลอยมันจะลอยมันดันคอ แล้วเราก็เล่นน้ำมันลำบาก พานไปฝั่งนี้เดี๋ยว ของแขนไว้เฮ้ยเดี๋ยวหาย คอมันสั้นในช่วง ใช่รู้สึกไงครับกับ เดี๋ยวเราจะลงดูแดดโอ้โหแสงสามที่ยามเช้า สุดยอด ว่ายังไงสามคนนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็ ปวดเยี่ยวครับ
ไปเยี่ยวใช่ไหมครับจะลงไปเยี่ยวใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าพูดเลยกูอยากเลย เฮ้ย เอาว่าไง ใจว่าเอ้ยใจว่าไง ใจว่าไง
ครับ
ว่าไงครับ
ไม่รู้หนาวหรือกลัวสั่นอย่างเดียว
ไอ้แจ็คไอ้ตากล้องกูเปิดระบบยังวะเนี่ย
ใจกัน
เอาใช้ถือหน่อย ก็ สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องใส่แว่นนิดนึงเดี๋ยวไม่หล่อ ส่วนตอนนี้นะครับก็เพื่อนได้ลงน้ำมาแล้วนะครับ หลายคนนะครับขึ้นไปสำรวจประวัติศาสตร์ ก็ดูสภาพเอาเองแล้วกันว่า ถ้าคุณได้มา
ใจก่อน
ดูดิ ดูสภาพโดยรอบไปก่อนแล้วกัน ถ้าคุณได้มาแล้ว พูดคำเดียวว่า พูดคำเดียวว่าพูดคำเดียวว่า คุณจะไม่ลืมหรือ คุณจะสั่น ตื่นเต้นเฮ้ยไม่ใช่กลัว ดูนะครับดูเพื่อนกำลังดำดูปะการังกันเลยครับตอนนี้ ต่อว่าใคร
ในการปลุก